คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปู่ลูกหลานขอ อืมหลวงปู่ชี้หน้าไว้พวกมึงกินกระดูกกู อืมสามเดือนหลวงปู่ก็จากไปนี่ลูกสาวเป็นคนที่เขาสร้างมา เปิดร้านสร้างก็เลยนี่จองมาก็ขออโหสิ
อืม
ญาติโยมที่รู้จักกันหรอก ถึงจะได้ อ๋อ
ครับเดี๋ยวเรามา
อ่ามาเป็นได้ อโหสิ จะมาก็ไม่นานหรอกปีนี้แหละปลดแน่ ปลดแล้ว ทำแสงให้ปลดแล้วจะตัดชุดให้แล้ว บอกว่า สาธุสาธุเออคนพุทธเอาเทวดาเทบท พุทธโลกเอาอ๋อโยมกุณาก็สมบัติไม่ญาติโยมต้องการลูกเราเอาโตสถานที่กีหน่วยอีสีขอ ของอวิชิต เออตัวเลิง ภูมิกี สมกีปรารถนาสมกีสุขสมกีสบายสมกีปลอดภัยอันตราย โอ้ยกีรุ่งเรืองสถานที่กีเด้อคุณเอาเด้อเออแต่คนเจ้าบ้านสร้าง ลูกคนลูกเอานี่ก็ขอโหสิขอโหสิ สมโอกีรุ่งเรือง ลูกเอาบานลมบานปลูกอ้อยนู่ สมปนไม่พองคนเจ้าบ้านสร้างเออกีเลี้ยงชีวิตของกีโต้ โอ้ยกีเมียงความสุขคนโรคคนภัยคนอันตรายสมโอยกีรุ่งสมเอยกีเรื่องสมเอยกีร่ำรวย เออโตตราก็อ้อยทุกสถานที่ คอนโกนนี่ก็อ้อยกีเมียนความสุขอ้อยกีรุ่งอ้อยกีเรื่อง เออบ้านโมกีสถานที่คอนโกนนี่ สมอ้อยสุขสมอ้อยสบาย คิดอ้อยบ้านตามใจปรารถนา โตที่สำนักของวิชิต นักรบผู้ยิ่งใหญ่ เอกราช อ่าโตที่บอนสถานที่นักรบผู้ยิ่งใหญ่เอกราชเด้อลูกเอาเด้อโตปกปักคุ้มครองกีเอากีสกเอากีสบายเอากีรุ่งเอากีเรื่องอ่ามวลสาธุพุทธังอรหังธัมมังอรหังสังฆัง
อืมเดี๋ยว นี่ปู
ให้ปู่จุดด้วย
อรหังมวล โตตามเพลาสู่สู่สกสก
จุดเลย
อ่าโยมไปจุดที่นู่นเลยปรารถนานั่นกับต้นไม้
อืม
อ่าอันนี้ขอการปักกับต้นกับกับกับเนี่ยตามดินน่ะขอปรารถนาแบบนั้นเอาเลยคือคนละกี่ดอก
อืม
นี่เป็น
แบ่งกันแล้วก็ปักปักปักขอปรารถนาเอา
พี่พันธุ์ นับธูปนี่กี่ดอกกี่ก้าน
เดี๋ยว
ธูปกี่ก้านพี่
อ้าวไปเลยนั่นเลาะดินนั่นแหละ
เราจะได้จุดธูปด้วยเนาะ
อ่ะ
ขอ
เดี๋ยวให้ปู่จุดธูปให้
จุดธูปขอโชค
ให้ เอาเอานู่นเอาผลไม้มา
ให้ปู่จุดให้เดี๋ยวเราเอาไปปัก
จุดเองเลยโยมไปจุดแล้วก็เนี่ยไปตรงนั้นเลยต่อไม้ปรารถนาเอาเลยนี่เจ้าปู่เจ้าที่สถานที่ตรงนี้ บอนที่ เหยียบหินสร้างปราสาทตรงนี้
โอ้ โอ้แน่นอนเว้ยไฟเขา
เออนะเอาไปปักต้นนั้นนะโยม
ถูกออกแบบมาแบบนี้โดยตรงเลย
ขอแม่ธรณีตรงนั้นขอเจ้าปู่เจ้าที่นะดอกต้นไม้นี่แหละเออปักแถวนั้นต้นไม้จุดไหนปักได้ปักเลย เออปรารถนาเอาเลย อัญเชิญหลวงปู่จากตรงนี้ไป อืมเอาเลย ปรารถนาเอา
ครับผมหลังจากที่ทำพิธีเสร็จเราก็ จะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ดูก่อนนะครับว่าธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม
อ่าครับเดี๋ยว
ธูปเสี่ยงทายกุมารไอ้ไข่
อ่ะครับ เดี๋ยวเราไปดู นับธูปที่หลวงปู่เอาขึ้นมาจุดก่อนเนาะว่ามีกี่ก้านเนาะ อาจจะเป็นตัวเลขแนวทางเป็นเลขนำโชคก็ได้เนาะ
สามสาม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมิติโกมหาลาโภอังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรัง พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอาริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุเด้อหลวงปู่เด้อ ลูกหลานขอพรขอโชคขอลาภลูกหลาน อ่า ดรจิตสุดาวดีนะครับที่เป็นเจ้าภาพ อ่าบูชารูปเหมือนหลวงปู่สวงไปกระท่อมอาจารย์นุชิตก็ขอให้ลูกหลานทุกคนทุกท่านที่ชมอยู่ชมคลิปอยู่แล้วก็ ลูกหลานทุกๆช่อง ยูทูบ ให้มีความร่ำรวยมีความสุขความเจริญเด้อเลขหวยก็ซื้อให้ถูกร่ำรวยร่ำรวยอ่ะ
นับ
แม่ธรณีเด้อ
นับนับ นับได้กี่ก้าน
สามสิบสามครับ
สามสาม
สามสามครับ
อ่าธูปตรงนี้สามสิบสามก้านนะครับ
สามสิบสามก้าน
อ่า
หลวงปู่ให้ปริศนา
ให้ปริศนานะครับสามสิบสามนะครับ
สามสิบสาม สาธุสาธุ
สาธุครับสามสิบสามนะครับ
สามสิบสามก้าน
สามสิบสามก้านนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปที่เราจุดไว้นะครับเสียงไทายนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ รอธูปไม่หมดก่อนเนาะ หลวงปู่ทำอะไร ก่อไฟเนาะ
ก็จะก่อนจะถึงพรรษาเลยโยม
น่าจะน่าจะก่อนถึงพรรษาก็น่าจะได้
อ่าก่อนก่อน
ได้ครองฆราวาสเนาะ
ใช่ใช่ก่อนก่อนก่อนจะเข้าพรรษาแหละเออต้องไปที่แม่อุปถากเพชรบูรณ์ก่อน
ก่อน ก่อน
เพราะไปบวชที่นู้น
อยู่อยู่ในพรรษาอยู่ในครองจีวรนี้ประมาณกี่พรรษาแล้วครับหลวงตา
แล้วได้สิบนี่แหละโยม
สิบพรรษา
ได้สิบ
ครบแล้ว ครบพศแล้ว
พศแล้วก็
ครบราชการแล้วราชการที่สิบแล้ว
อืมครับ
ครับตอนนี้ปู่อายุเท่าไหร่ละ
อายุหกสิบ หกสิบหกสิบห้าหกสิบหกแล้วนี่
หกสิบหก
หกสิบหกหกสิบหกอ๋อ
ปีวอก
ก็แสดงว่าตอนที่ตอนที่อยู่
สองสี่เก้าเก้า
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 ตอนที่อยู่กับ
อายุ
มีแต่เลขเบิ้ลเลย
หลวงปู่ก็ครองฆราวาสอยู่
หกสิบหกอืม
ครับ
มีแต่เบิ้ลเลย จับธูปก็ได้เบิ้ลสาม
ทูบทูบก็สามสาม
ปู่เพิ่งมาทำกระท่อมได้
สามอายุหกหก
อืม
ได้ประมาณห้าวันนี้
พศ เก้าเก้า
ห้าวันปู่
อ่า
อืม
อื ปู่ทำเอง
ปู่เพิ่งมาอยู่นี่ห้าวันเดี๋ยว
โยม
ดูเลขทูบก่อนเนาะ
ลูกสาวก็บอกว่าไม่ให้เดินไปไหนแล้วแก่แล้ว
แต่ก่อนปู่จะทำไว้ก็เดินไปเรื่อย
ใช่ใช่ ก็เราก็ทำไว้
ยังเนาะ
เกิดแล้วก็ไป
โผล่โผล่มาน่าจะเป็นเลขสองเดี๋ยวค่อยดูอีกทีเนาะ
ๆให้หลวงปู่สวงเลยทำไมปู่เป็นเอาแนวทางหลวงปู่ไม่ได้ยึดติดอะไรเลย
แล้วก็ไปแบบตามเราลูกเอาช่วงไปตามทาง
ต่อ
เสร็จแล้วค่อยยกไป
อ่าอัญเชิญได้แล้ว
ตัวตัวแรกตัวแรกนี่เลขสองเลย ชัดเจนเลยเนาะ
สองแปดหรือเปล่า
น่าจะเป็นสองอีก
สวยมากเลย
หรือหรือจะเป็นแปดเนาะ
สวยพี่พันธุ์
รูปหลวงปู่
โอ้
น่าจะนอนเวรนะเนี่ย
โอ้น่าจะนอนเวรจริง
อ่ะ
น่าจะนอนเวรนะ
น่าจะเป็นแปดแหละไอ้ทู
มาอยู่กับหลวงตาเลยหลวงตาแกอยากให้มาอยู่
สองสองตัวแรกเนาะ ตัวแรกนี่สอง
จะมาก็ลูกสาวจะเอามาคู่ด้วยกันนี่แหละ
ตัว ตัวที่สองนี่น่าจะเป็นแปดแล้วล่ะ
ผ้าแล้วจะแวะมายามเด้อ
นะ จะแวะมายามนะยามหมายถึงอะไรครับ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยม
ปู่ปู่จะอยู่นี่ตลอดใช่ไหมนี่
ก็อยู่ตลอดแหละ
อ๋ออยู่นี่
จะมาเรื่อยๆหลวง
สองมาแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวต่อไป
มาก็ต้องโทรก่อนนะไม่รู้โยมจะพาไปไหนก็ไม่รู้
แปดเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแปดมา
ติภูวนนท์
ตัวที่สอง สองแปดนะครับ รอลุ้นตัวที่สามอีกตัวหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ อัญเชิญเนาะ รูป รูปเหมือนของหลวงปู่สวงไปไว้ที่
ตำหนักของ
ตำหนัก
อาจารย์อนุ
อาจารย์อนุชิต
ค่ะ
อาจารย์
ศรีขอรภูมิ
อยู่ที่ศรีขอรภูมิ
จ้ะ
อ่ะ
แปดอันนี้เนาะ
รอรุ่นตัวที่สามพี่น้องสองแปดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นหนึ่งใช่ไหม
สองแปดหนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีเนาะ
จดเลยเด้อครับสองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
ชัดเจนนะครับสองแปดหนึ่งเดี๋ยว เราจะ นำปู่นะครับ ไปหาอาจารย์อนุชิตนะครับ แล้วก็จะไปทำพิธีตรงนู้นอีกจะเข้ากันตรงกันบ่แบบใดเนาะ นะครับผมนะครับ นี่ครับรูปหล่อองค์ของหลวงปู่นะครับผมนะครับ เชิญไปที่อำเภอศรีขอนะครับตอนนี้อำเภอสังขะนะครับ เราก็จะเดินทางกันไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับ
สองแปดหนึ่ง ชัดเจนแล้วแหละหนึ่งแน่นอน
มาแล้วนะคะ
แต่แต่หนึ่งนี่รู้สึกจะขาดไปนะเป็นหนึ่งสั้น
ก่อนที่ไปต่อไปร้านอาหารก่อนได้ไหมครับ
เนอะ
นี่ไง
ได้ค่ะ
ๆเอาหิวข้าวแล้วเหรอ
บ่าวอีสาน
ครับ
ปู่ให้มานี่
ยังไงเลขห้าตรงนี้ก็มีนี่
โอ้เดี๋ยว
ปู่ให้มานี่
นี่
อ๋อนี่ครับดีครับ
ปู่นั่งอยู่ตรงนี้เราไป
ปู่ให้มา
เซอร์อยู่ไหน
โอ้นี่ตรงกับหลวงปู่คำแสนเลยนี่
ดูนี่
ปู่นั่ง
สองแปดหนึ่งก่อนเนาะ
ครับหลวงตาหลวงตานั่งตรงนั้นนี่
หลวงตานั่งทับอยู่ตรงนี้ตั้งนานนี่ไม่ได้ดูเนาะ
แล้วก็ห้า หรือเก้านี่
นั่งทับ
นี่ครับผมนะครับ
เอาเอาเอามาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
ห้าชัดๆนะครับสองสามเจ็ด
ชัดเลย
ห้า
ส
สองสามเจ็ด
ห้าไหมคะ
น่าจะ
ห้าน่าจะเป็นห้า
สามเจ็ด
ห้าสองสามเจ็ด
ห้าสองสามเจ็ดเอา
หลวงตามน
หลวงตามน
กระท่อมหลวงตามนเนาะ
ใช้ยาไว้
จ้ากันจ้า
กระท่อมทอมท่อม
ท่อม
ตากันจ้าดีกว่า
หลวงตากันจ๊ะ
หลวงตากัน
กันจ๊ะ
อาจ๊ะดีเนาะ
กันจ๊ะ
ตาแก่
เออตาแก่
มีเลข
ตาจ่าตัวน่ะ
มีเลขเจ็ดข้างบน
จ๊ะ
นี่นี่
เออนั่นก็ได้
ทูบเนาะ
ทูบสามสับสาม
สองอะไร
สองแปดหนึ่งบ่
สองแปดหนึ่ง
สองแปด
กระท่อมหลวงตากันจ้า
แปดหนึ่งแปดเจ็ดก็ได้
แล้วก็แล้วก็ที่เห็นอะไรนะ
ที่ที่
สองสามเจ็ด
ห้า
ที่หลวงปู่นั่ง
สองสามเจ็ด
ห้า
ห้า
ห้าแล้วก็ขีด
ห้าแล้วก็ขีด
สอง
สอง
สามเจ็ด
เจ็ด
อ่าแค่นี้เนาะถ้าสองตัวก็ประมาณเตียวนี้เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็ประมาณสองแปด
สองแปด
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งสองห้า
แล้วก็สองห้า
ค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดหรือสามห้า
แล้วก็เอาเอาประมาณไล่ไปนี่ก่อนนะให้ซีไปตีเอานี่เนาะแต่มันจะเยอะตัว
อ่ะ ไปตีเอาเองเนาะ
ครับสิบหก
ตัดเอาเอง
ธันวาคม
จริงไหม
หกสี่
จริงเนาะ
อ่ะนะครับสรุปแนวทางเด้อชอบมากเลยแปดเจ็ดถ้าไปเจ็ดมาเนี่ยโชว์ลอตเตอรี่เลยได้นี่
เนอะได้ได้แปดเจ็ดมาด้วย
ก็แปดหนึ่งกับแปดเจ็ดมันก็ตัวเดียวกัน
อืมคล้ายๆกัน
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
นะครับสรุปเด้อนะครับผมสรุปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตามต่ออีกที่หนึ่งนะครับ ที่ตรงนี้ได้ตัวเลขมาก็คือธูปเสี่ยงทายนะครับผมนะครับจุดได้สองแปดหนึ่งนะครับเราก็ขออนุญาตตีให้นะครับเนาะเรียกให้ในจุดนี้แล้วก็ที่สองสามเจ็ดเห็นอยู่ที่ตรงหลวงตานะครับหลวงตาหลวงตากระจะนะครับผมเห็นนั่งทับนะครับผม
กันจ้ะ
กันจ้ะอืมนะครับผมอ่ะแคปได้นะแคปเลยนะครับผมนะครับแคปได้เลยเดี๋ยวเราไปตามต่อครับ เดี๋ยวเราไปหาหลวงตาหลวงตาอนุชิตเนาะนะครับ
ปู่จะไปแล้วก็ตั้งธนูก่อนนะมาฟังธนูหลวงปู่ก่อน
อ้าวฟังธนูก่อน
แปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ด
เสียงคนลุกเลย
ดังเหมือนแปดเจ็ดเนาะ
ให้เก้าสาม
สามหมดกัน
สองสี่สองสี่
สองสี่เอาฟังไม่เหมือนกันเลย
เก้าสาม
ศูนย์สี่ศูนย์สี่
มันต้องขึ้นฟ้าเพราะมาก
ขึ้นฟ้าหลวงปู่
อืม
มันจะดังอย่างนี้ตลอดเลยหลวงปู่
เพราะกว่านี้
เพราะกว่านี้ถ้าขึ้นฟ้า
เสียงไม่พอเลยพูดทำไมพี่นี่